โกโก้ไอ้ต้นครับ ได้ชิมสักที ไปถึงตลาดพลูไปถึงขอนแก่นหลายสาขาก็ยังไม่ได้สักทีวันนี้ได้พิสูจน์แล้วครับ โกโก้สามวัยของไอ้ต้น เป็นแฟรนไชส์ครับ อยู่สาขาสุรินทร์พอลองทำโกโก้ขึ้นมาเอง แล้วก็เลยอยากสัมผัสว่าเออทำไมโกโก้ไอ้ต้นถึงเป็นแฟรนไชส์ได้ และคนถึงแบบฮิตนะครับ พอเราได้ชิม ก็รู้สึกมีความแตกต่างกับโกโก้คลิกซึ่งเราทำขึ้นมาเอง นี่ครับเป็นสามรส อันนี้ก็จะเป็นละอ่อน นี่ก็จะเป็นเข้มรสชาติปานกลาง ส่วนนี้ก็คือโคตรเข้มดูหนวดครับ ลักษณะ วันนี้มารีวิวที่ร้านซักรีดครับ ซักผ้า พอดีมาโรงพยาบาล ได้ร้านซักเป็นที่รีวิวโกโก้ พอได้ชิมแก้วแรก สั่งไอ้นี่มาก่อนครับ สั่งระดับกลางมาก่อนก็คือเข้ม ถ้าไม่มีตัวเปรียบเทียบมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอได้ชิมเข้มเท่านั้นแหละถึงรู้ว่า อ๋อ มันแตกต่างกันมาก ระหว่างเข้มกับโคตรเข้มนะครับ มันแบบ มันเหมือนไม่ใช่โกโก้ร้านเดียวกัน หรือไม่ใช่โกโก้ไอ้ต้นนะครับ มันความรู้สึกของเราเนาะ มันใกล้เคียงกันอยู่แต่มันก็เหมือนจะแบบมันเข้มจริงๆอะ ถ้าเข้มนี่ก็ยังรู้สึกว่ามันมีมันมีน้ำตาลหรือความหวานนิดหน่อยครับ ระดับกลางเนี่ยมันจะเข้มแล้วก็หวานนิดหน่อย แต่ก็รู้สึกว่าเออมันมันยังเป็นโกโก้ทั่วไปอยู่ แต่มันจะหวาน แต่ก็มีลักษณะที่เป็นรสชาติของโกโก้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่ เขาก็น่าจะมีไอเดียหรือวิธีการที่ เก่งอยู่ แต่พอได้ลองชิมตัวนี้เท่านั้นแหละครับ เนี่ย โคตรเข้มเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โหแบบ มันคนละมิติเลยอ่ะ มันเข้มแบบ เข้มแบบไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลยเป็นโกโก้จริงๆอ่ะเป็นโกโก้ที่เข้มแบบ อาจจะไม่ใช่ dark นะ แต่ dark ที่กินมันก็ยังมี เป็นรสชาติของ พวกเป็นนมเป็นน้ำตาลยังมีอยู่ ตามที่ไปกินมานะครับแต่ว่า เนี่ย พอเป็นโกโก้โคตรเข้มของไอ้ต้นแล้วก็โอ้โหมันแบบ มันเข้มแบบถึง ไม่ใช่ละมุนนะแต่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะเราได้ดื่มด่ำโกโก้จริงๆประมาณนั้นแต่มันไม่มี หวาน ให้เราได้สัมผัสเลยครับ อาจจะมีแบบพอนิดหน่อยแต่ก็ ด้วยความเป็นโกโก้ที่ออกเป็นโคตรเข้มมันก็เลยเข้ามากลบแต่เขาก็ทำได้ละมุนอยู่นะ พอได้ชิมทั้งสองรสชาตินี้ก็เลย สงสัยแล้วครับเกิดเกิดความสงสัยขึ้นมาที่ว่าเฮ้ย คือเราได้ชิมระดับ กลางเนาะก็คือเข้มแล้วก็โคตรเข้มแล้ว ก็เลยอยากลองชิมไอ้ตัวสุดท้าย ไอ้ตัวเล็กๆนะครับก็คือ ละมุนก็คือน้องเล็กเลย ก็สั่งมาแล้วก็ได้ชิมเป็นแก้วสุดท้าย พอชิมน้องเล็กแล้วอ๋อ มันเป็นรสชาติทั่วไปครับมันเป็นรสชาติหวานๆแบบโกโก้ตลาดทั่วไปแต่ก็ไม่ได้หวานเหมือนที่ทั่วไปนะ แต่ก็ถือว่าเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอะ เป็นเอกลักษณ์ของไอ้ต้นจริงๆถึงแม้จะเป็นละมุนแล้วแต่ก็ยังมีความเข้มอยู่ในตัว ถือว่าเขาตั้งเป็นว่าโกโก้ไอ้ต้นก็คือโคตรเข้มอ่ะ เขาทำได้ดีนะครับดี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 มากๆเป็นคอนเซปต์ที่ ทำออกมาแล้วมันลงตัวมาก อันนี้ยังไม่ได้ชิมหลายๆแบรนด์นะครับลองชิมแบรนด์ของไอ้ต้นก็ถือว่าโอ้โหเขาเขาเขาก็เก่ง แต่พอชิมตัวสุดท้ายก็คือตัวน้องเล็กเนี่ยครับก็คือ โกโก้ ไอ้ต้นรสชาติละอ่อนนี่ครับก็คือ เบาสุดแหละเบาสุดแหละแต่พอได้ชิมไปก็รู้สึกว่าอืม มัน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 เป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆมันเป็นเอกลักษณ์ถ้าให้ผมคนที่ไม่ชอบกินโกโก้นะครับแต่ก็เริ่มทำร้านโกโก้แล้วแหละถ้าเป็นผมก็จะเลือกไอ้ตัวเล็กนี่แหละครับเพราะว่าได้ชิม ไอ้เข้มนี่ก็รุ่นกลางนี่ก็ยังถือว่า มันมีมันมันเข้มแล้วถึงไม่ขมเท่าไหร่แต่มันก็ดีดนะครับ มันรู้สึกขึ้นว่าเออมัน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 ขมดี แต่พอได้ชิมตัวท้ายว่าเออถ้าถ้าให้ผมซื้อหรือเลือกไอ้ต้นต่อไปผมก็จะเลือกตัวนี้ แต่ว่าโกโก้คลิกที่เรากำลังทำมันเป็นรสชาติที่หวานไปเลยแต่ก็มีความเข้มอยู่ในตัวซึ่งมันยังไม่ลงตัวเท่าเขาหรอกครับแต่พอได้ชิมก็รู้สึกว่าเออ ไอ้ต้นเนี่ย แต่ให้ผมมองโดยรวมก็คือว่า ด้านรสชาติด้านอะไรเขาก็เก่ง แต่ที่เก่งที่สุดผมว่าน่าจะเป็นด้านการตลาดมากกว่า การตลาดซึ่งเขาทำออกมาแบบ ให้มันขายได้ง่ายอ่ะ อย่างเราว่าจะชิมแก้วเดียวแต่ พอ ชิมไปแล้วมันรู้สึกเอออยากลองตัวนี้อีกอยากลองตัวนี้อีกก็เลยสั่งสามแก้วครับ แก้วละสี่ สี่สิบห้าบาท สามแก้วก็หมดไปร้อยกว่าอยู่ อืม ถึงว่า เขาเปิดใหม่ๆเนี่ย แต่ว่าพูดถึงเสน่ห์แหละครับ พูดถึงเสน่ห์หรือว่าเราพอเรากินไปแล้วเรารู้สึกว่าเรา เราอยากกินอีกไหม ผมว่าตรงนี้มันยังไม่มีมนต์เสน่ห์นะครับ แต่ว่าเป็นด้านการตลาดหรือรสชาติหรืออะไรนี้ก็ถือว่า เขาจัดได้ดีนะครับทำออกมาได้สมบูรณ์แบบอยู่ เรื่องของรสชาติ เรื่องของ statement เรื่องของ อืมคอนเซปต์ที่วางไว้อย่างมีสามรสเนี่ย แล้วก็เรื่องของการตลาด แต่ว่าพูดถึง ความดึงดูดหรือ กินแล้วมันมันมีเสน่ห์ไหม มันดึงดูดที่จะให้เราอยาก กินอีกไหม อยากมา อยากมาสนับสนุนร้านนี้ไหม ตรงนี้สำหรับผมก็คือ ไม่เท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่ามันมัน มันยังขาดมนต์ขลังไป ตรงนี้ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะ มัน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 ยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้น นะครับ แต่ว่าสำหรับที่สาขาสุรินทร์เขาก็ เขาก็จัดแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้ไม่ได้เน้นที่แบบเออเป็นเป็นเป็นเลย แต่ว่าถาม แต่ว่าถามเรื่องราคาของแฟรนไชส์เขาบอกว่าประมาณห้าหมื่นกว่าๆสำหรับสำหรับแฟรนไชส์ของโกโก้ไอ้ต้นเนี่ย นี่ครับ พอเรา พอเราได้ชิมแล้วก็ได้สัมผัสแล้วก็ เราก็แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า ร้านนะครับ ตัวร้านที่เขาจัดนะมันยังไม่ได้จัดแบบเป็นสไตล์ของแบบไอ้ต้นจริงๆมันเลย ไม่มีมนต์เสน่ห์ หรือว่ามันไม่ได้เป็นแฟรนไชส์เขาเต็มที่นะครับเลยทำให้มัน มันดูยังไงไม่รู้หรือเปล่า เราอาจจะได้ไปสัมผัสสาขาอื่นซึ่งมันเป็นแฟรนไชส์เต็มตัวของเขานะครับ เราอาจจะได้แบบเออมีมนต์เสน่ห์หรือดึงดูดให้เราอยากเข้ามา ใช้บริการของเขาอีกครั้ง แต่ว่ารสชาติหรืออะไรโดยรวมแล้วมันก็ยังไม่ ดึงดูดเราเท่าไหร่ นะครับ นี่แหละเป็นการ ได้ชิมสักทีสำหรับโกโก้ไอ้ต้น โดยรวมก็คือความรู้สึกแล้วก็สัมผัสที่เราได้จาก หรือประสบการณ์ที่เราได้จาก โกโก้ร้านไอ้ต้นนะครับ คลิปนี้ก็ คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปสัมผัสกับ ร้านใหม่หรือสาขาใหม่ของไอ้ต้นก็จะมา นำเสนอและบอกให้รู้กันอีกครั้งนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ